นะมะพะทะนะโมพุทธายะอสัมวิสุโลกุสะอุภะสะธัมวินิมัสอุอาปามะจุปะทีมะสังอังคุสังวิทาปุจปะจิเจลุนิกังนามิสิสาธุเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะชาลีติ ครับพบกันเป็นประจำกับโครงการพระป่าเก้าหนึ่งเก้าปฏิบัติธรรม ซึ่งวาระนี้เรามีวาระพิเศษครับ โครงการอาบน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ น้ำพระพุทธมนต์กว่า หกร้อย พิธีใน สมโภชพระสีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ทั่วไทย และเรายังได้น้ำพระพุทธมนต์ ในพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก หนึ่งร้อยแปด แห่ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด มาผสมรวมกันให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันบริสุทธิ์ นอกจากการอาบน้ำพระพุทธมนต์แล้ว เรายังมีการปฏิบัติบูชา นั่นก็คือการปฏิบัติธรรม ทุกครั้งครับ ก่อนที่เราจะอาบน้ำพระพุทธมนต์ เราจะมีการบอกกล่าวพระครูบาอาจารย์ในพระพุทธปฏิมากรร่วมกัน ในการเจริญศีลภาวนา เจริญจิตตานุภาพ และยังรวมถึงอรรถกถาธรรมต่างๆ มากมาย ครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะให้เราและท่านทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมในการอาบน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งน้ำพระพุทธมนต์นั้นมีอานุภาพมาก ไม่ว่าจะเป็นการขจัด ทุกข์บำรุงสุข ปัดเป่าสัพพะเคราะห์ เสนียดและจันไรให้มาลายหายไป ด้วยพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมอาบน้ำพระพุทธมนต์ต้องจองคิวไว้ล่วงหน้านะครับ เนื่องจากว่าเรารับจำนวนจำกัด สามารถติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า โทร ศูนย์ แปด สอง หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก ห้า หรือแอดไลน์คำว่า แอด พระสีวลี เจ็ดแปดเก้า อย่าลืมนะครับ ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล สาธุ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะชาลี ติ สวัสดีครับ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
บริษัทบัญชีออนไลน์ ประเทศไทยจำกัด โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง สาม หก สี่ ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า สีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ แหล่งศูนย์รวมซื้อขายที่ดินทำเลทอง บ้านเดี่ยว คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภททั่วประเทศ นึกถึงสีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ ติดต่อสอบถาม ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด เก้า หก เก้า หก ห้า ฉลาดเลือก ฉลาดคิด อรัญญพรเพชร โครงการหมู่บ้านที่ดีที่สุด สนับสนุนโดย